ถ้าเอสโตรเจนในร่างกายเราดันไม่ถึงไข่มันก็ไม่โต ดังนั้นถามว่าเอสโตรเจนมาจากยาที่หมอฉีดหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่มาจากตัวเราล้วนๆ ดังนั้นครูก้อยเลยให้ความสำคัญในการทานอาหารที่ส่งเสริมต่อเอสโตรเจนในวัยสตรีที่อายุมาก เพราะเอสโตรเจนมันจะลดลงโดยการส่งเสริมการทานไขมันดีนะคะ ก็คือตัว Ferty nine Oil ตัวนี้ที่ทำมาให้เป็นตัวเสริมนะคะ อาหารการกินอื่นๆ แม่ก็ต้องดูแลเรื่องไขมันดีจากอาหารจริงๆด้วยอะโวคาโดต้องกิน นมแพะต้องกิน พวก grain พวกถั่วธัญพืชต้องกินนะคะ แล้วก็พวกไข่แดง พวกท้องปลาแซลมอน แล้วก็เสริมตัว Ferty nine Oil ที่ครูก้อยทำมาให้กับแม่ๆค่ะ เป็นน้ำมันดีเก้าชนิด กล่องสีส้มนะ Ferty nine Oil ตัวนี้ครูก้อยกินสี่เม็ดเลย เป็นน้ำมันดีเก้าชนิดที่มีงานวิจัยนะคะ รองรับว่าอาจมีส่วนช่วยส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของการเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิง กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบเนี่ยนะคะ แบบนี้เลย มีทั้งน้ำมันที่มาจากฟักข้าว น้ำมันอะโวคาโดนะคะ น้ำมัน olive oil นะคะ น้ำมันจากงาขี้ม้อน ดี เอช เอ จากสาหร่ายนะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัว น้ำมันจากกระเทียมนะคะทุกอย่างทุกสิ่ง สีแดงไม่ได้แต่งสีนะคะ เป็น เป็นสีที่มาจาก gag oil หรือว่าฟักข้าวเนี่ยนะคะ เพราะว่าเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิง มันจะตกลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเรากลายเป็นวัยทอง รังไข่เสื่อม แล้วก็ไม่มีการผลิตไข่อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีเมน นั่นคือเอสโตรเจนมันจะตกลงไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีบุตรยาก